Thinking of you, thinking of you. Thinking of you, thinking of you.
ผีเสื้อสีเหลือง
ใช่ใช่ใช่จริงด้วย
Thinking of you. Thinking of you. Thinking of you, thinking of you.
Sunset เลย
ค่ะ
Thinking of you, thinking of
จะเป็นพีชนะคะ แล้วก็จะเป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็ไม่มีคาเฟอีนนะคะ แก้วนี้ Olive Tree ครัวซองนะคะ กินได้ทั้งครอบครัวเพราะว่าในรูปอะชิ้นเล็กมาก ในรูปดูแล้วชิ้นเล็กมาก แต่ว่าของจริงใหญ่มาก
ไอติมอยู่ไหน
นี่ไง มีช็อกโกแลตกับวานิลา
ไม่เอา จะตักผลไม้ออกไปก่อน
อร่อย
เออ อร่อย หวานหวานหอมหอมหอมพีชหอมกุหลาบ แล้วก็รสชาติหวานหวานเนาะ คือดีอะ ละมุนดีเนาะ แบบเข้ากับร้านมากเลยอะ เพชร สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ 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 ขนตา ดูความขนตา อาจารย์ อาจารย์ จะเอกัน จะเอ ที่ Olive Tree Cafe นะคะ แบบเครื่องดื่มแล้วก็ ขนมนะคะ ละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็ร้านก็ละมุนมากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือ นั่งกินไปแล้วก็ฟังเพลงเกาหลีคลอคลอไปนะคะ ทุกคน เหมือนเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ เราอยู่เกาหลี เป็นหลอดย่อยสลายได้ใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไว้ไปเที่ยวคาเฟ่ด้วยกันนะคะ